รูปร่างขนาดนี้
มันไม่ยากอย่างที่คุณคิดครับลองดูดิเอ้า
นี่นี่ดึงขึ้นมาอย่างนี้อ๊บ
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเรียน
อันนี้เอาไปก่อนเลย
ฝึกวิทยายุทธนะครับ เป็นวิชา ทอดแห กว้างแห ตึกแห เดี๋ยวเรามาดูกัน วันนี้มีใครกันบ้าง นี่ครับ อาจารย์ของเรา สวัสดีครับวันนี้
เฮ้ย
สวัสดีครับนี่
สวัสดีครับ
เฮ้ยเปิดหน้าดิ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิเออซ้อมก่อน เดี๋ยวเฮียเดี๋ยวไม่บานมันปล่อยมัน เออ ขึ้นมาเลยขึ้นเลยเอาแค่น้อยๆบางๆเลยอะบางๆบางๆเลยบางๆเลยเออ
ไอ้เหี้ยมันไม่ก็อะไรวะ
เป็นเส้นแผลได้
นี่นะครับเสียแห
เอาไหมเอาไหม
ไอ้เหี้ยท้าไม่ได้ว่ะ
ไอ้การไอ้เหี้ยมันต้อง
เออ เอาดิเป็นแบบเนี้ย
เออ มันก็ยกเอ้ยน้อยๆเออเอาให้มันอยู่อะ
นี่สำหรับนักเรียนของเรานะครับนักเรียนกับอาจารย์
แค่นั้นแหละเออ ทีนี้เราก็มายกยังไงวะ
เออต้องว่าไปอย่างงี้อะไม่ได้
มันถือฝั่งนู้นไปไม่ใช่เหรอ
สรุปฟังไหนนะ
ถูกแล้วนี่ไง เราก็แบ่งดิ
เออ
เราก็เราก็แบ่งนี้เนี่ย
แล้วทำเองที่ไหลก็จะหลุดตรงนู้นก็จะเป็น
ไหนวะไอ้เหี้ยไปวะ
ไหนมาไหน
ยังไงวะ
อ่ะสรุปเมื่อกี้มันซ้ายหรือขวามันแล้วอีกฝั่งหนึ่งว่ะ
อืม นี่นะครับดูอาจารย์ก่อนครับ
ถูกแล้ว
นี่อาจารย์จะสาธิตให้ดูนะครับ
อ่าจับนี่ปุ๊บเฮ้ยมึงใช้ฝั่งนี้แบ่ง
เนี่ยเมื่อวานอะ
เออมึงใช้มึงใช้ซ้ายจับ
เนี่ยให้อยู่ฝั่งเดียวหมดเลย เนี่ยเนี่ย
ก็ใช่ไง
เราก็มาแบ่งซ้ายเนี่ย
มันต้องขวา
เนี่ย
มันต้องอีกฝั่งหนึ่งฝั่งกูต้องใช้มือเนี้ยเป็นมือขวาจับมันใช้มือซ้ายใช้มือซ้ายจับไปแล้ว
เนี่ย เนี่ย
กูต้องใช้ขวาแล้วนะ ได้ได้ได้
ไอ้ตึง
มึงมึงจะฝั่งเดียวเลย
อืม นี่นะครับ ถึงคิวนักเรียนแล้ว
ไม่ได้ดูเลยเมื่อกี้เนี่ย
ดี
มันจะดูอะไรก็ไม่รู้
ดูนักเรียนก่อน ไม่ตั้งใจเรียนนะเดี๋ยวให้กินนมนะ
ยังไงก็ได้อันนั้นไม่เกี่ยวเลย เออ ไม่ใช่แล้วผิดฝั่งแล้ว เอาขึ้นแล้วเอาขึ้นอะไรเออไม่ใช่แล้วมึงไม่ถนัดแล้วนะ
เออแต่งตัวให้มันดิ
มึงขึ้นขวาแล้ว
ก็ต้องขึ้นอย่างเงี้ยขึ้นไปเหวี่ยงอย่างเงี้ย
อ๋อมึงถนัดซ้ายแล้วนะ
ขาขนาดขวาแต่กูถนัดเหวี่ยงซ้ายไง
อ๋ออ๋อที่มึงถนัดอะแบบเมื่อกี้นะเอาลงเฮ้ยเยอะไปแล้วบางบางให้มันเละครับ โอเคเอาละสวย แบ่งแบ่งใต้เออแจ๋วเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่
พอยังวะ
แม่งนักเรียนรูปร่ามจังวะ
ไม่ใช่ช้อนอันนิ้วช้อนนี่
เออ
ให้ช้อนช้อนช้อนมาอย่างเงี้ยแบ่งแบ่งแบ่งมาอย่างเงี้ย
เออเออ
อ่ะครึ่งแล้วอันนี้ก็ต้องแบ่งครึ่งด้วยเหมือนกันนี่ก็ต้องจับเหมือนกัน เฮ้ย
เฮ้ยลองบนบกก่อนดิ
เออเวียงเออยกยกสูงสูงแล้วเอ้ยได้อยู่ได้อยู่โอ้โหจะลุมล่างขนาดนี้
มันไม่ยากอย่างที่คุณคิดครับอ่ะนะครับ
เอาจริงแล้วนะ
จริงเลย
จะจับขโมยเลย
เอาดิ
เรียนเรียนวันแห่เหนื่อยยิ่งไป
นี่ครับ
ครับเอารอบที่สองครับ
นักเรียนกับอาจารย์นะครับ
จะผ่านอยู่
ผ่านปะ
ผ่านพอใช้ได้ครับปานกลาง
อ้าวเฮ้ย ยังไง
ใช่แล้ว
เฮ้ย
ใช่แล้ว
มอม
ไม่มีเชือกไอ้เหี้ยมลงด้วยนะ
นี่นี่
เฮ้ยเอาเชือกผูกไว้หน่อยไม่ดีเหรอ
เชือกยังไม่พูดเลยเชือกไปแล้วไง
นี่
อ่ะผูกเชือกกันดิ
เอาว่านี่
ลองบกบกไปไง ไม่ใช่แล้วโอ้โหไม่บาน
เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้
แต่ไม่สุดทีนะ
เอ้ยเอาเชือกมาเลย
ยากไหมยากไหม
ไม่ยากครับไม่ยากครับ เข้าใจง่ายครับ
เฮ้ยได้แล้วเชือกไว้อยู่ไหนวะ
วิธีการหากินโดยที่
เมื่อกี้เราเอาเชือกไว้ไหน
ใช้เครื่องมือของภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับที่เราเรียกกันว่าแห แต่ถ้าไม่ค่อยเป็นใหญ่เรียกแหเชื่อดิเชื่อมาเชื่อมาเราต้อง
ลงน้ำเลยของแท้อะ
เอาปลาก็กินเอา
อาจารย์ทำไงครับ
ดับแรกเลยอะ
อันนี้ อันนี้ อันนี้จากไม่เป็นอะไรเลยนะ
อาจจะอ่ะวิธีแรกนะ
เดี๋ยวออกก่อน
เออต้องออกด้วยเหรอ
ไม่ใช่มันยังยังไม่ทราบไง
อ๋อ
จับก่อนนะ
อ่ะ
จับมาอย่างเงี้ยปุ๊บเอาจะเอานี้ไปก่อนปล่อยไปเลยเอาดึงมาอย่างนี้ปุ๊บนะ
อ่ะ
เราก็ดึงช่วงที่ว่าให้มันพอดีพอดีกับตัวเราเงี้ยปุ๊บ
อืมเออ
เนี่ยให้มันประมาณเนี้ย
เออ
ให้รู้สึกว่าถนัดอ่ะ
เออ
เราก็ดึงมาสักหน่อยเอง
เออ
ขึ้นมาเองเนี่ยอยู่ข้างเดียวกันหมดเลยขวาหมดเลย
เออ เออ
ถ้าซ้ายก็ขึ้นซ้ายหมดเลยอย่างเงี้ยเนี่ยพอมันไปอย่างเงี้ยเราก็ดึงโซ่นะฝั่งใดฝั่งหนึ่ง
เออ ได้
ดึงมาดึงมาแบ่งครึ่งอ่ะ
อืมให้ได้ครึ่งหนึ่ง
นี่ได้ ได้ครึ่งแล้วเออประมาณครึ่งอ่ะแล้วก็แบ่งอย่างเงี้ย
งงเลยทีนี้
นี่ก็เหมือนข้างเดียวหมดเลยนะป่ะ
เออ เออ
เราแค่ดึงมาครึ่งหนึ่ง
อืม
แล้วก็หยิบมาครึ่งหนึ่งมาใส่มือนี้
อืม
เพราะไม่มีไม่มีมือจับก็ว่าอย่างเนี้ยอาจารย์เฮียอะไรเงี้ย
อะไรว่าไม่ผ่าน
อันนี้
จับไงนะ
แหกอ่า
เมื่อกี้มันลุ่มล่างครับ
ลืมแล้ว ลืมแล้ว เชื่อพวกว่าลืมแล้ว
จับมาจับงี้เออจับงี้
ขนาดฝาเออ
เออ รู้มาอย่างงี้
ไหน
งี้
ไหนไปดิไปดิงี้รูดงี้ฮะ
เออจับขึ้นมาเอองั้น
งี้
อ่ะเราท้องอีกทีนึง
เป็นมือหนึ่งนี่นี่ เทียบมันสั้นไปแล้ว
นะ
เอาพอดีพอดีโอ้
เอามือเนี้ยลงมาก็ได้เอาประมาณนี้ก็ได้ให้มันยาวไม่ต้องเสมออะเออประมาณนั้นจับเลยกำเลย
เราเรื่องเนี่ยเอาแต่แรกเลย เอาใหม่คือว่านี่ปึ๊บ
เออทบสองทบอะ
ปึ๊บนี่นะ
อ่า
อีกทบหนึง
ปึ๊บ
เยอะ
อีกทบหนึ่งเออประมาณก็ได้
สั้นสั้นนั้นนะ
หรือว่าเอาครึ่งหนึ่งก็ได้
แล้วก็จับจับไง จับงี้
กำด้วยกันให้หมดเลยได้ทางไหนก็ได้ ให้มันเป็นเส้นๆไว้อะ
อืมนี่
เออถ้าน่าจะ
ง่ายละแล้วก็
แต่ให้ดีจะเป็นทางล่างทางล่างดีกว่า
อืม
อันนี้ดีกว่า
ปล่อยข้างบนไว้
เนี่ยนี่ก็ได้ข้างบนก็ได้
อืมอืม
เนี่ยนี่ก็ได้เออกำเลยเนี่ยกำกำ
อืมนี่อะ
ลงไปปลาเนี่ยก็ได้เออ
อ่านี่ใช่ป่ะ
เออ สั้นไปวะ
เออแล้วก็อย่างงี้
สั้นไป เออเนี่ยเอาไปไปเออประมาณเนี้ย
อืม อืมนี่ขึ้น
มาขึ้นขึ้นฝั่งนู้น
ขึ้นขวาดิเอ้ยขึ้นซ้ายดิ
ขึ้นนี้
อ๋อปึ๊บมาอย่างงี้
เออ
ปึ๊บ
ปึ๊บอ่าทีนี้เป็นแบนแล้วเป็นแบนๆอย่างนี้นะ
อืม
แล้วก็ช้อนเอาฝั่งเนี้ย
อืม
ขึ้นเกี่ยวไว้ลึกๆเลยก็ได้ยังไม่ใหม่เออ
นี่ขึ้น อืม
อ่านี่ก็ได้
อืม
อยู่ฝั่งนี้เลยนะ
เออ
เออเนี่ยอ่าแค่นั้นแหละ
เออแล้วก็อย่างงี้
แล้วก็ช้อนมาใต้นี้ดึงไง
ช้อนในออกนอก
ดึงมาดึงมาอย่างเงี้ย
อ๋อ
อีกอีกหน่อยครึ่งหนึ่งอะกะกะดูปุ๊บเลยแล้ว
อืม
เจอแล้วคืนไปคืนไปอีกคืนไปสามทบเอาใหม่
ปล่อยปล่อยออกไป ปล่อยเลย ประมาณเนี้ยเออประมาณเนี้ยประมาณครึ่งนึงอะอีกสองนี่ไปเรื่อยนะ
อืม
อีก
ให้มันได้ครึ่งหนึ่งใช่ไหม
เออพอ
พอยัง
เราไม่มีมือจับฮะเราก็เอามือเนี้ยเกี่ยวนิ้วโป้งนิ้วชี้นะขึ้นมาแบบนี้เออประมาณนี้
เออ อืมอืม
นี่ก็วางได้แล้วตอนนี้มันลุ่มล่ามมันหน่อยวะ
เอานะครับ ครั้งแรกนะครับเฮ้ย
เออเนี่ยได้แล้ว
เฮ้ย
คล่องยังรู้สึกว่าคล่องแห้งเต็มเลยสั้นๆอยู่ฮะแต่ข้างหลังให้ออกกันด้วย
กูว่าแม่งพันตัวเองเหรอ
เกี่ยวหลัง พันตัวเองไม่ได้อยู่
ได้ได้ได้อยู่
อ่าเกือบแล้ว
พอได้พอได้ อีกอีกหนึ่งรอบหนึ่งรอบ
สั้นไป ต้องจับให้มันมันมันพอดีพอดีถ้ามันสั้นไปมันก็จะประมาณไม่ออก
เออสั้นไปมันต้องยาวกว่านี้หน่อย
อืม
ไม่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 กว้าง
อะครับเดี๋ยวมาลองดูหวานสถานที่จริงกันครับ
นี่นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเรียนเสร็จเดี๋ยววันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเลย
ลองมาสถานสถานที่จริงกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ไปเลย เดี๋ยววันนี้ไปเลย
จางแก้วครับจางแก้วหมาย
แล้วโอ้โห
เฮ้ย
โอ้หลุดครับโอ้โหหมายเด็ดอาจารย์แก้วโอ้
ถูกไหมเนี่ย
อ่าเออเออ
ถูกป่ะ
เออเก็บมาเก็บในเก็บในแค่ได้ครึ่งหนึ่งอีกหน่อยสองทบ อีกนิดนึงเอาพอแล้วเอาเอานิ้วนิ้วชี้อะนิ้วชี้เขี่ยเขี่ยเหมือนที่เขี่ยนั่นน่ะ
จานเยอะนะจานเยอะ
เออ
นี่
ขึ้นมาอีกมันไม่ครึ่งครึ่งเลย
อืม
อันนี้
ถูกป่ะถูกแล้ว
ให้ตั้งฉากเป็นสามเลยอะอ่า
อ๋อใช่แล้วมั้ยนะ
นี่นะครับ หมายแรกของเรานะ จากการเรียนวิทยายุทธมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะเป็นหรือเปล่า
เอาในชีวิตเลย
ได้ปะ
ใช่ไหมเอาในชีวิตเลยครับ
ได้ปะ ครั้งแรกในชีวิตเลยครับผม
อืม
มาดูหมายแรกพ้นน้ำมาไม่รู้
ติดเอ็นเบาดูด้วย เฮ้ย ได้อยู่โน่เกือบสุดเกือบสุด
เดี๋ยวเรามาดูกันครับผม
ติดเอา
นี่มัน
เลยสุดแล้ว
ลงจุดจุดจุดก่อนดิ
จัดเลยเออขยับขยับเลยเวลาเดี๋ยวมันก็จะติดก่อนมันจะเจ็บมาซัวน้ำทีนึงถึงไหมเอามาก่อนเอาขึ้นมาก่อน เออเวียนไปซัวน้ำที
อุ้ยอะไรครับเนี่ย
เออขึ้นมาขึ้นมาเลย
อุ้ย
ได้แล้วครับ
หมายธรรมชาติครับหนองน้ำบ้านผม
เออแก้ยังไงอ่ะ
อ่าที่ผายแล้วครับแล้วก็ดึงให้มีคนถือคนนึง
อืม
อย่าถือไว้
อ่ะ
ถ้า ถ้าอย่างเรานี่ก็
อุ้ยดูครับนี่ครับ
ดึงตรงกลางขึ้นมาเนี่ยโซ่อะนะ
อืม อืม
เนี่ย
นี่แหล่ง
แล้วก็เขย่า
อืม
แหล่งนะ
เราปิ้งอย่างเงี้ยปิ้งอย่างเงี้ย
อืมอืม
คนละข้างดึงอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ย
แหล่ง แหล่งน้ำธรรมชาติบ้านผมนะครับ
ดูดิ ดูดิ
ดูนี่
ดึงขึ้นไปดึงขึ้นไปเออเขย่าเขย่าอย่างเงี้ยปิ้นออกอย่างเงี้ยมันก็จะออกเองอัตโนมัติเลย
บ่ยากครับบ่ยากหมายแหล่งน้ำธรรมชาติบ้านผมครับ
หวังจากบันเหแม่งดูเอาลงมาแล้วเราปิ้นออกเนี่ยเราจะดูหนอกจะดูก็ดึงออกมาดูอย่างเงี้ย
อืม นี่
นี่หมายธรรมชาตินะครับ
โอ้โดนแล้วโดนแล้ว
หมายธรรมชาตินะครับ
นี่ครับ อุ๊ยอุ๊ย
ใครบอกไม่สดเอาเอานิ้วมา
นี่ครับ
อุ๊ยนี่เป็นไง
โอ้มันสู้มันสู้
นี่ คนเลี้ยงกุ้งต้องหว่านแหเป็นนะครับสำหรับใครที่อยากเลี้ยงอยากเลี้ยงกุ้งนะครับผม นี่นะครับ กุ้งสด
โอ้ยนี่มา
กินนี่กินนี่
อืม
กุ้งสด
กินได้เลยใครบอกไม่สดดูนะครับ
เนอะใครบอกไม่สดดู
สดครับ
เป็นยังไงครับ เนื้อหวานไหมครับ
หวานครับ
เนื้อหวานนะครับผม
อืม หมายธรรมชาตินะครับ
กุ้งสดๆ เนื้อหวานนะ
นี่หมายธรรมชาตินะครับเนี่ย กุ้งขึ้นแบบโตตามธรรมชาตินะครับ
โอ้ข้างหลังก็ใส่ไม่หยุดเลย
ได้ละ
ใส่ไม่หยุดเลย
แล้วบอกธรรมชาติ
แล้วพวกธรรมชาติ
เขาก็รู้หมด
ใส่ไม่หยุดเลยข้างหลังนะ
ต้องไปหมายแรกที่ริมคลอง
ฮะ
ไปดูหมายอีกหมายหนึ่ง
ติดดิตัวสวยด้วย
คือบ่อฝั่งนู้น
เขากามนี่สิบสามสิบสี่ตัวโลแล้วอ่ะจริงๆ
ตามไป
เอาแววอีหลีด้วยดิ
ว่าแม่นกว่า
ถือไปถือไปดิ
ปลาทึก
ที่ที่ปลากุ้งขาวสิบยี่สิบตัวแล้วบานสองตัวไม่บานอะไรดูดูบานแห่ครั้งแรก เออไม่อย่างไม่ได้ไม่ได้เอาต้องไปไหนต้องไปอะไรได้หมดไปไม่ไป
ไปจับกับใครบ้างลูกเนี่ย
เอาเออคนเดียวทำไม่ได้ เฮ้ยโดนทิ้งไหมดึงมาเร็วๆไม่ต้องให้ติด
เอามาเอามาโยนดึงดึงให้ดึงขึ้นมาเลย
เฮ้ยเราไม่เอาเราไม่เราไม่เอา
ไหนไหนลองมาดิ
รอบนี้ถือว่าไม่
เอาไม่เลย
ลอง
ผ่านนะครับ
จับไม่เลย
รอบนี้ถือว่าไม่ผ่านนะมันติดเปล่าวะ
ติดตัวมันออกไปยังวะออกไปแล้ว
ออกแล้ว
ถือว่าไม่ผ่านนะครับ
มาหายแล้วติดดีดี
หมายธรรมชาตินะครับ อันนี้อาหารมันหากินเองครับ
เราเราแค่
กุ้งนี่หมาย หมายธรรมชาติเนี่ยข้างหลังหวานจับจับจับ
ไปอยู่วะ
นี่เขาก็หวานกันตามครับ
ไปข้างหลัง ยันยัน
เสมอสามสอง
เฮ้ยเออได้โยปล่อยเลยปล่อยปล่อย
เออไปเลยไปเลยซึนจุ่ม
แป๊บนึง
ดูกันนะครับ
รอสักร้อยวิกันร้อยร้อยห้าสิบวิ
อันนี้ก็เป็นบ่อพักน้ำนะครับ จะมีกุ้งกำกามและกุ้งขาวนะครับ
เนี่ยไปดูกันว่าติด
เติบโตตามทำ
ไปดูกัน
เติบโตตามธรรมชาตินะครับ อาหารหลักๆ ก็จะเป็นพวกพืชน้ำและแพลงก์ตอนนะครับที่มันหากิน
เข้าใจปะ
เดี๋ยวค่อยๆดึงเดี๋ยวเที่ยง
เรามาดูครับว่าหมายธรรมชาติเราวันนี้จะมีกุ้งติดกี่ตัว
อย่าอย่าดึงติดข้างบนอย่าอย่าอย่ามันเป็นไม่
หาดูยากนะครับ บ่อแหล่งน้ำธรรมชาติที่จะมีสัตว์น้ำอุดมสมบูรณ์แบบนี้
อย่าขยับอีกเออ
แต่เราไม่ขอบอก location นะครับ มันจะเก็บเป็นความลับครับ
อย่าอีกเอาลงมาทั้งหมดขึ้นมาแล้วขึ้นมาเลยขึ้นเลยเอามาคนเดียวพวกไม้อะไรกันนี่ถือก็ดีเลยเออให้มันเป็นเออนะวางแผนวางถือไว้กันนะแล้วก็ปิ้นออกตัวตั้ง
ครับหมายธรรมชาติครับผมติดกุ้งอีกแล้ว
แล้วมันวนไปได้ยังไงไม่มีอะไรเลย
ตัวใหญ่เลย
มีอะไรเนี่ย มีอะไรเอ่ย
ขาดได้ปะ
เอาเข้าไป
มีอะไรนะ
เดือนหนึ่งเนี่ย
นี่ครับหมายธรรมชาตินะครับ
ดูคนนี้เหมือนจะแยกกันป่ะนะมาดูกัน
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับจานจานแก้วนี่เรียกว่าอะไรครับ
เราเรียกว่ายอครับเอาไว้เช็คอาหารกุ้ง
อ๋อ
เราจะเช็คได้ว่า กุ้งกินอาหารหมดหรือไม่หมด
อ๋อ อัตราส่วนหนึ่งช้อนเท่ากับกี่กิโลครับ
หนึ่งช้อนกุ้งเราจะเช็คห้ากรัมต่อหนึ่งกิโล
ห้ากรัมต่อหนึ่งกิโลนะครับ
ครับผม
ก็ถ้าว่าเราใส่เข้าไปนี่ห้ากรัมหมดก็เท่ากับกุ้งกินอาหารหมดหนึ่งกิโล
กรัมไม่ใช่กรัมนี้นะกรัมคือหนึ่งช้อนเนี่ยเท่ากับสิบกรัม
หนึ่งกรัม หนึ่งช้อนนะครับหนึ่งช้อนสิบกรัม
อ่าเท่ากับสองโลครับประมาณโดยประมาณ
สองโลครับ
ครับผม
หมดเราก็เพิ่มเรื่อยๆสำหรับพี่น้องใครต้องการจะทำธุรกิจเลี้ยงกุ้งนะครับ
ใช่ครับ
ลองศึกษาได้ครับ
ติดต่อได้นะครับผม ลูกกุ้งมีจำหน่าย
ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์กุ้งพันธุ์ปลา
เราขายกุ้งเลย
ลูกกุ้งมีจำหน่ายเราขายพันธุ์
มาเด้อ
พันธุ์
กุ้งด้วยนะ
เราขายกุ้ง
กุ้ง
ครับผม
หรือใครต้องการจะหาข้อมูลเราก็รับให้คำปรึกษานะครับ
เออ
บริการดุดญาติมิตรแต่เราคิดตังค์ครับ
เออเราขายเอ่อลูกกุ้ง
จาก
ราคาเต็ม
ด้วยนะครับ
จากประสบการณ์ ก็ไม่ขาดทุนนะก็จากมีไร่ที่ไร่เดียวตอนนี้ร้อยไร่อะ
หลบสิหลบสิ
ไม่ได้คุยนะ <laughs> ไม่ได้คุยนะไม่ได้คุยนะครับ หมายธรรมชาติครับ หาอาหารกินเองครับ <laughs> นะหมายธรรมชาติเดี๋ยวแต่แก้วหมายธรรมชาติ
อ่าชาสูง
อุ้ย
มาไม่ใช่ครับ ใส่ไม่หยุดเลย ได้อยู่นั่นไป
อืมมันเป็นวายงั้นต้องตั้งหมดหมดครับเดี๋ยวมันก็สั่งอะเอา
ต้องทำอะไร
อืมว่าติดหลังเนี่ยที่ไม่มาเนี่ย
หลายชั้นเนี่ย
หลังเอาแค่ชั้นเดียว
หลายชั้นเออ
เอออะไรอะไปหาได้ไหมคะจริงๆอะไปหาได้เปล่าอยู่ร้านไหมคะเออ
ทรงไม่ค่อยดีเท่าไหร่วะวันให้มันโยนจริงอะตูมแทงลูกเลยไอ้เหี้ยมันมีความเอฟเฟกต์แบบหวานงุ้มงุ้มเลย
มันต้องมือหน้าไป
อุ้ยบ่อนี้ติดดีว่ะ
เออหนา
บ่อนี้เขาติดดีกว่า
อุ้ยนี่อีกบ่อหนึ่งครับ
ดูดิ โอ้โห
เป็นหมายธรรมชาติเหมือนกัน
บ่อแตกครับบ่ออย่างงี้
บ่อแตกครับเนี่ยครับ
เออมีโดดหนีด้วย
นี่ถ้าแหว่งนี้ผลประกอบการนี่ถ้าราคาได้ อายุกุ้งได้ก็บ่อนี้ก็กำไรประมาณต่ำๆก็บ่อละสองแสนห้าครับ
เป็นล้าน
ไม่ได้คุยนะ แต่ก็ยังไม่เคยขาดทุนอะ
เป็นล้านเลยเหรอพี่
เย็นจับแล้วจะแหแล้ว
นี่ผู้ช่วยแบบนี้นี่เฮ้ยเฮ้ย มันติดอยู่ข้างบนนี่
ว้ายสันบ่สันนะไอ้สู้นะสันว่าสัน
ซันเดซันซันหัวใจเจ้าของ
จับไป
เอาทีนี้เราก็ปิ้นดึงขึ้นมาทีนึงก่อนอย่างนี้ปุ๊บนะ
อืม
ขยับขยับแล้วก็ปล่อยไปอย่างนี้ก็ดึงเลยสาวแล้วเขย่าอย่างนี้
ให้มันเป็นเป็นถุงเงินอะจ้ะเป็นถุงให้มันเป็นถุงแล้วเขย่าเขย่านะครับ
วันนี้มันที่ดีว่ะไม่เปล่า
เนี่ยไซส์นี้ก็อยู่ประมาณแปดเก้าสิบเลยนะราคาราคาตัวนี้คุ้มขาวอะยิงคุ้มขาวเนี่ยแปดเก้าสิบนะ
บ้าเหรอ ต้มๆเลยครับบอก
อันนี้ก็สองร้อยอะต้องการอะได้อยู่
ไอ้กูลืมดับเครื่องว่าน้ำล้นบ่อแล้วมั้ง
อืม
ลงไปแล้วต้องเอ้าเอ็งไม่หมูตายของเขากำลังโตเลยต้องแหงจำได้ไหม
ตัวว่ะ
ไม่โตอะ
โอ้
เออติดว่ะนะ
พีทเขาเยอะอย่างเงี้ยไปล้างแหตัวทิ้งแล้วเก็บวัน
นี่นะครับ
ล้างแผลทำความสะอาดเลยโอเค
สรุปวิธีการก็วิธีที่หนึ่งนะครับ การวาง การขว้างแหนะครับ ภาษาเอ้ยแต่ละที่เรียกไม่เหมือนกันไหมนี่นะครับ จับมาประมาณนี้ แล้วก็นี่นะครับ ผมก็มือใหม่นะครับ แล้วก็ทบสองทบนะครับ ผม ขึ้นมาหนึ่งหนึ่งชั้นนะครับ พาดหลังไว้หนึ่งชั้นนะครับ พาดหลังไว้หนึ่งชั้น นี่นะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้น่าจะได้อยู่ ลองดูเลยนะครับ นี่นะครับผม อันนี้ก็เป็นมือใหม่นะครับ ครั้งแรกเลยนะครับสำหรับการ
เหวี่ยงแห
ทอดแหครับผม
ทอดแห
โอ้ยเหนื่อยเอาเรื่อง เดี๋ยวหมายต่อไปเรามาดูกันว่า
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนแหเป็นแหอาชีพนะครับ อันนี้เป็นเป็นสำหรับแหฝึกหัดนะครับผม
แล้วเดี๋ยวเราจะไปบุกหมายธรรมชาติจริง ๆกันนะฮะ
เดี๋ยวจะไปบุกหมายธรรมชาติกัน EP ต่อไป ว่าจะไปไหนกันบ้าง
จุ่ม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 ในน้ำนี่จุ่มในดินเขาบอกเออลงมาเอออยู่ที่นี่เหรอตัวยางก็ตัวยางเนี่ย.